คือ
มึงจะกลับเลยเหรอ
ไม่ค้ารุ่นจิ๋ว
เอาร่มเอาร่ม
โอ้แซ่บ
ฝนตกลูกค้าก็เต็มร้านยา
แซ่บโบ
ลงร้านนะ
ฮะ อร่อยไหม บรรยากาศดีมากเลยวันนี้ดูอ่ะ <laughs> ฝนตกเปิดโปรยเลยอ่ะ บรรยากาศดีมาก ไอ้แม่จะวานปุ๋ยไหมนี่ฮะ ได้น้ำวานปุ๋ยไหม นี่เพลงหมอยไง พอเมนจีดะเสรเลย
อะไรของเอง
พอมีปุ๋ยจะใส่น้ำไหม
กำลังจะไปซื้อค่ะดีใจมากฝนตก
เยอะ เปรพอดะด้วยนี่
โอ้ยโลนี่ลูก
นี่นะ อีพ่อปิ้งกรูหอง
ตาบอกว่า
ตาทำอะไรล่ะ บรรยากาศเนี่ยบรรยากาศยามเย็นนะ นักกีฬาพากันหนีหมดแล้ว พูดดิ ทำไมเรียงเร็วเพ อะไรนะคือเรียงเร็วเพ พูดไทยอะไรนะมันคือเรียงเร็ว
เรียงเร็วแท้
เอ๊ะ เขมรพูดไทยยอมพลาดนะ เดี๋ยวพาไปดูกระหม่อมหน่อยสิ ได้ข่าวว่าร้านนี้กระหม่อมหล่อหล่อ เนื้ออร่อยไหมนี่ แซ่บบอก นี่ ตีก็ขายลูกชิ้นด้วยนี่ครับพี่ เขาขายลูกชิ้นด้วยบ่
นี่จะถ่ายคนแก่ร้ายมันที่เรถ่ายสาวๆ
นี่ เจอที่เด็ดแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อแตงค่ะ
ฮะชื่ออะไรนะ
ชื่อแตง
ชื่อแตง นะ
โสดค่ะ
โสดจริงไหมนี่
โสดจริง
นี่ AFC นี่โสดได้คนนี้
คนไหน
<laughs> อะไรคนนี้ล่ะ
คนนี้มีแฟนแล้วชื่อแชมป์
อันนี้ นี่ อยู่บ้านอะไรนะ แย่
คนข้างหลังชื่อมะเขือมีแฟนยังคะ
อ๋อโสดเหมือนกันครับ
เพื่อนหนูก็โสด
เอ๊ะ
ผัวติดโสดผัวติด
มีเฟซบุ๊กไหมนี่
ไม่มีไม่มีไม่เล่น
ไม่มี นี่จริงบอ
เล่น เล่นแต่เกม
เล่นแต่เกมยะ
ไปด้วยไปด้วย
อันนี้มาทำอะไรวะดิ
ไปเข้าไปถ่าย
น้องอายแล้วน้องอายแล้ว
ดูบรรยากาศ อร่อยมากเลยว้า ดู
เอาเจ้าของร้านนายใส่หน่อยสิเจ้าของร้านอ่ะ
เจ้าของร้านไม่ทำอะไรแล้วนี่
เจ้าของร้านคิดจี้เหรอ
กระจิลมากเลยคนนี้ นี่เจ้าของร้าน เจ๊ใหญ่ใจสปอร์ต เจเป้
เจ๊ไป สนับสนุนโดยมะเขือพาเพลิน
เจเป้พาเพลินเย้ เอาไปก็ต้องมาเพลินตัวเรา ฝากร้านนะครับสามพี่น้องครับนี่ตอนนี้ไม่มีพี่น้องแล้วเบรกบะหมดแล้ว เย้ บรรยากาศนู่เพลงชมเฮ้ย ใครที่ต้องการน้ำนี่ก็มาแล้วนี่ พอบานดะจีร่นนี่นี่
ต้องการน้ำในโซดาอยากกินน้ำปั่นมาสามเราเยอะ
อู้ อ่ะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเดี๋ยวรอชมคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย